นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ลุงหมึกขาเป๋นี่แกอยู่บ้านแบ่งห้องให้เช่าท้ายตรอกเล็กๆการเข้าการออกนี่ต้องเดินไปตามสะพานไม้เก่าผุๆใต้สะพานก็เป็นแอ่งน้ำครำ ลุงหมึกขาเป๋นี่แกเป็นนักเลง อดีตนักเลงดัง ยุคสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง เมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนี่ แกมายึดอาชีพเขียนเรื่องส่งทางไปรษณีย์ สำนักพิมพ์เขาซื้อเรื่องเสร็จก็ส่งเงินค่าเขียนมาให้แกทางธนาณัติแกก็เอาไปขึ้นเงิน กับที่ทำการไปรษณีย์กลางพอมีรายได้จากการขายประสบการณ์บนถนนนักเลงในอดีต ก็เพราะว่ามีนักอ่านติดตามมากพอสมควร ตกเย็นทุกวันเนี่ยลุงหมึกก็จะขอแรงนายอีท นายอีทนี่เป็นเด็กรุ่นกระทงอายุ สิบสาม สิบสี่ ให้วิ่งไปซื้อเหล้าโรง มานั่งดื่มกินกันที่แคร่ใต้ต้นมะยม อาศัยมะยมสดจากต้นนี่จิ้มเกลือเป็นกับแกล้ม ปะเหมาะก็มีมะขามเปียกที่นักเลงเหล้าโรงเขาเรียกให้หรูว่ากระยางแดง ใช้แกล้มแทนมะยม ซึ่งเด็ดกินซะจนเหี้ยนต้นแล้ว ผลิช่อใหม่ไม่ทันคนกิน นอกจากลุงหมึกกับนายอีท ยังมีขาประจำอีกสองสามคนที่แวะมาร่วมแจมด้วยเสมอ ก็คือนางอิ่ม แม่ม่ายผัวตายสมัยสงครามโลกอาชีพแกก็รับจ้างทั่วไปใครจ้างให้ทำอะไรถ้าไม่ผิดกฎหมายแกเอาหมดอะ แกกลับห้องเช่าตอนเย็นพร้อมถุงใส่กับข้าว เจอสองเกลอนั่งซดเหล้าก็เอากับข้าวใส่จานมาร่วมวงที่แคร่ด้วย แล้วพอดึกหน่อยประมาณ สามสี่ ทุ่มก็จะมีเด็กสาววัยรุ่นอายุสิบห้าหยกหยกสิบหกย่อนย่อนชื่อจำเรียง อาชีพเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหาร ตอนกลับจากทำงานก็มักจะหิ้วเหล้าที่แขกดื่มเหลือก้นขวดแล้วก็เทรวมเป็นขวดเดียวมานั่งร่วมวงไพบูลย์กับลุงหมึกขาเป๋ เพราะว่าชอบที่แกคุยสนุกมีมุกตลกมาเล่าไม่รู้จบ ทั้งๆที่มุกสมัยสองสี่เก้าเก้านะเป็นตลกฝืดขำขันแบบโหดๆแต่ว่าเรียกเสียงหัวเราะจากวงเล่าได้เรื่อย ยกตัวอย่างเช่น คือตอนนั้นนะ ข้ากับไอ้การน่ะผิดใจกัน มันเรื่องขี้ฝุ่นขี้ผง คือเถียงกัน ว่าไฟแช็กดีกว่าไม้ขีดหรือว่าไม้ขีดดีกว่าไฟแช็ก ไอ้ที่แรกก็เถียงกันแบบขำๆ แต่พอไม่มีใครยอมใครก็เลยก็เลยเถิดเป็นท้าทายทำนองว่ามีดสั้นของมันกับของข้านี่ใครจะแจ๋วกว่าโอ้โหทำไมดุนักล่ะลุงหมึก ก็ยุคนั้นมันเป็นยุคอันธพาลครองเมือง นักเลงกับอันธพาลเนี่ยแทบแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร คืนนั้นข้ากับไอ้การก็นัดดวลมีดกันตัวต่อตัว ใครตายก็ไม่เอาความกัน ทีนี้พอไปถึงซอยเปลี่ยวบ้านเรือนบางตาส่วนใหญ่ยังเป็นป่าหญ้าป่าละเมาะ ก็กะว่าจะเล่นกันให้ถึงตายจริงๆดึกและไม่มีคนมาห้ามทับหรอก โอ้โหแค่พูดก็ว่าเสียวแล้วลุง ว่าเสียวสิ ข้ากับมันไม่ใช่นักเลงไสยศาสตร์จำพวกอยู่ยงคงกระพันน่ะ โดนแทงตรงไหนก็เหวอะตรงนั้นแหละ แต่ไอ้คำว่าศักดิ์ศรีนักเลงจริงมันทำให้ต้องยอมสู้แบบตายแลกตายทั้งทั้งที่จริงๆแล้วไม่มีใครอยากตาย การดวลมีดก็เลยดูเชิงกันอย่างระวังตัวแจเต้นหย่อยหย่อยดูเชิงกันอยู่นั่นน่ะ พอข้าเห็นได้ทีก็กระโจนเข้าแทงสุดแรงเกิดไอ้ก้านมันก็ถอยกรูดกรูดสักไกลลิบแทบจะทะลุปากซอย ถึงตามันสบโอกาสเหมาะก็จ้วงแทงข้าเต็มรักมั่งข้าก็เพ่นผลุงห่างจากมันไกลลิบโลกเลย ผลัดกันรุกผลัดกันถอยเป็นชั่วโมง มีแต่เหนื่อยหอบซี่โครงบานอย่างเดียวแทงใครไม่โดนสักแผล ปลอดภัยทั้งข้าทั้งไอ้การ พอเหนื่อยหนักเข้าไม่ไหวแล้วก็ยกเลิกการดวลมีดแล้วชวนกันไปหาเหล้ากินแก้เหนื่อย ข่าวว่าตอนนี้ไอ้การมันแขวนนวมแล้วมันยึดอาชีพเป็นภารโรงที่โรงเรียนเก่าของมันอะ ล้มเลิกความเป็นขุนมีดมานานแล้ว เล่าจบชมรมคนรักเหล้าโรงก็หัวร่อกันงอหายอ่า เพราะดูแล้วในลุงหมึกแกไม่มีพิษมีภัยกับใครแกมองโลกในแง่ดีอยู่เป็นนิด นอกจากลุงหมึกจะเป็นตัวชูโรงมีมุกตลกในอดีตมาเล่า ก็ยังมีสาวใหญ่วัยเฉียดแก่ชื่อป้าโหนกที่ว่าเนี่ยทำงานเป็นคนซักรีดอยู่ในโรงแรมม่านรูด ก็มีเรื่องแปลกๆมาเป็นผงชูรสให้แก่วงเล่าน่าฟังไม่แพ้เรื่องของลุงหมึก เมื่อตอน สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองอะนะ ข้ายังสาวอายุยี่สิบกว่า หน้าตาก็ไม่ค่อยสวยแต่พวกผู้ชายเขาบอกว่านางนี่มันหุ่นดินระเบิดขาวจั๊วหน้าเจี๊ยใครหนอจะโชคดีได้นางโหนกไปครอง อ้าวตอนนี้ก็ยังมีเขาหุ่นดินระเบิดนะป้าโหนก <laughs> มันแน่อยู่แล้ว แต่ตอนนั้นนะข้าจัดอยู่ในขั้นสวยเลือกได้ มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาจีบเพียบเผอิญโรงแรมห้าดาวใกล้ๆกับร้านข้าวต้มโต้รุ่งที่ข้าเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ย เขาจ้างคนฟิลิปปินส์มาเล่นดนตรีขับกล่อมแขกรวยๆลือกันให้แซดว่ามันกินเงินเดือนถึงสองหมื่นบาท โอ้โห สมัยนั้นทองบาทละสี่ร้อย สองหมื่นต่อเดือนมันก็เศรษฐีดีๆนี่เองอะป้า ก็ใครว่าไม่ใช่ล่ะ สิ้นเดือนรับเงินแบงค์ใบละร้อยหนาเกือบคืบ ตอนเย็นน่ะมันเป็นขาประจำที่ร้านข้าวต้ม ทั้งที่พูดไทยยังไม่เก่งข้าก็เลยขันอาสาเป็นครูสอนให้เช่น อ่าฉันรักเธอนี่แปลว่าอะไรเผลอประเดี๋ยวเดียวก็ตกร่องปล่องชิ้นกับมัน กะว่าถ้ามันติดใจหุ่นดินระเบิดเมื่อไหร่มันจะรีดไถให้จังหนับไปเลย แต่ที่ไหนได้แม่งหาเงินได้เท่าไหร่ส่งไปให้ทางบ้านที่ฟิลิปปินส์เกือบหมดเหลือติดกระเป๋าไม่ถึงพัน ตกลงเสียหุ่นดินระเบิดไปฟรีๆพอหมดสัญญากับทางโรงแรมมันก็เปิดแนบขึ้นเรือบินกลับบ้านทิ้งข้าเป็นแม่ม่ายเหี่ยวแห้งหัวโตอยู่เมืองไทยตามเดิม ประสบการณ์ชีวิตของป้าโหนกก็ได้รับความเห็นอกเห็นใจจากเพื่อนร่วมวงเล่า เพราะเป็นที่รู้กันดีว่ายุคสองสี่เก้าเก้ามันห่างจากช่วงสงครามโลกไม่กี่ปี คนไทยส่วนใหญ่ยังอดอยากยากแค้นเห็นช่องทางไหนที่สามารถจะหนีความยากจนได้ก็จะรีบทำทันที แต่ทำแล้วก็คว้าน้ำเหลวเสียทั้งตัวเสียทั้งใจ มิน่าล่ะป้าโหนกถึงได้ครองตัวเป็นโสดจนกระทั่งถึงบัดนี้ ทีนี้ก็มาถึงเหตุการณ์ปัจจุบันน้องสาวเสิร์ฟที่ชื่อจำเรียง รายนี้ความรู้น้อยจบแค่ป สี่ งานที่ดีที่สุดก็แค่เด็กเสิร์ฟทั้งที่สวยเฉียดระดับพริตตี้ อาซิมเจ้าของร้านอาหารหรูนี่เกรงจะเสียเด็กก่อนวัยอันควร ก็เลยห้ามไม่ให้ใช้เครื่องสำอาง ขนาดไปทำงานแบบหน้าสดๆไม่แต่งแต้มประทินโฉม บรรดาลูกค้าทั้งหนุ่มทั้งแก่ก็แห่มาอุดหนุนกันแทบทุกวันเพื่อจะขายขนมจีบให้เด็กเสิร์ฟ แต่จำเรียงในเกิดในตระกูลผู้ดี ผู้ดีในที่นี้หมายถึงมีคุณสมบัติของผู้ดี รู้จักรักนวลสงวนตัวสุภาพเรียบร้อยพูดจาอ่อนโยนไม่สนใจจะชิงสุกก่อนหาม ตั้งใจเก็บเงินเรียนต่อในโรงเรียนผู้ใหญ่ภาคกลางคืนแบบชนิดโตแล้วเรียนรัฐ สามารถสอบเทียบไปเรียนต่อในระดับ อุดมศึกษาหรือว่าสายพาณิชย์ก็ยังได้ แต่มีมารสังคมฐานะร่ำรวยคนหนึ่ง ไม่สนใจว่าเด็กมันรักนวลสงวนตัวหรือเปล่าพยายามจะรวบหัวรวบหางแบบรักจริงหวังฟันให้จงได้ มารหนุ่มใหญ่วัยกลางคนนี้ชื่อนายสุวิทย์ ขับรถเก๋งคันหรูแวะมาเป็นแขกขาประจำที่ร้าน ที่แรกก็ใช้คารมเข้ากล่อมเพราะเป็นคนรูปหล่อคารมดีกล่อมสาวจนเสียทีมันไปนักต่อนักแล้ว ครั้นสาวคนนี้ไม่เล่นด้วยเนื่องจากว่าครั้งแรกเนี่ยมันพาเมียมาให้รู้เช่นเห็นชาติ มันก็เลยใช้มาดเจ้าบุญทุ่มเอาเงินเป็นปึกปึกเข้าล่อแต่ลงท้ายก็คว้าน้ำเหลวตามเคยมันก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นตามตื้อ ขับรถเอื่อยเอื่อยตีคู่มากับเด็กสาวซึ่งใช้วิธีเดินกลับบ้านตอนสามสี่ทุ่ม เพราะว่าร้านตั้งอยู่หัวถนนห่างจากบ้านเช่าประมาณนักสองป้ายรถเมล์ การตามตื้อก็แปลว่ามันเกิดอารมณ์เปลี่ยวจนเต็มกลั้นแล้วถ้าพูดดีๆไม่ชอบก็ต้องปลอบมันด้วยกำปั้นให้สลบ ก่อนจะอุ้มขึ้นรถไปทำมิดีมิร้ายในม่านรูดแถวแถวซอยรางน้ำ เดชบุญที่นายวิทย์นี่จอดรถแล้วกระโจนกระชากแขนจำเรียง ตรงริมถนนไม่ห่างจากแคร่สำราญใต้ต้นมะยมเท่าไหร่นักลุงหมึกนี่แกได้ฟังคำปรับทุกข์จากเด็กสาวมาหลายหนแล้ว ก็รีบคว้าไม้ค้ำยันของแก เดินกระโผลกกระเพลกไปเพื่อช่วยเหลือโดยด่วน โดยมีเจ้าอีทเด็กรุ่นกระทงตามมาเป็นกองหนุนเฮ้ยไอ้หน้าตัวเมีย หยุดรังแกผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะ ใครวะ อ้าวไอ้แก่ไอ้เป๋ขาเป๋ไม่เจียมนังขานวอนตายแล้วไหมล่ะ หมูจะหามดันเอาคานก็มาสอดเอาลูกปืนไปแดกสักนัดสองนัดดีไหม นายวิทย์เป็นผู้มีอิทธิพลทางการเงิน ลำพังจะยิงคนพิการยากไร้ให้ตายโหงไปคนเดียวก็เหมือนกับยิงหมาข้างถนนตายไปตัวหนึ่ง ตัณหาหน้ามืดที่ถูกขัดขวางทำให้มันบันดาลโทสะ ชักปืนจากที่ซ่อนกะว่าจะยิงจริงๆไม่ใช่ขู่ นึกไม่ถึงว่าคนแก่ทุพพลภาพจะมีพิษสงเกินคาด สามารถยืนทรงตัวด้วยขาข้างเดียวแล้วใช้ไม้ค้ำยันรักแร้อันแข็งโป๊กนี่ฟาดใส่ท่อนแขนนายวิทย์เต็มรัก ปืนกระเด็นหายไปอยู่ในกอหญ้าเจ้าคนโดนฟาดที่เจ็บแขนจนตัวงอ เปิดโอกาสให้คนแก่ใช้ไม้ค้ำยันฟาดที่ท้ายทอยสุดแรงเกิดโครมเดียวสลบเหมือดคาที่ นายอีทก็วิ่งจันไปแจ้งตำรวจที่ป้อมยามให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ป้อมยามนี่มันห่างจากแคร่ใต้ต้นมะยมแค่ป้ายรถเมล์เดียว ตำรวจประจำป้อมยามซึ่งรู้จักกันดีก็รุดมาใส่กุญแจมือเอาตัวมารสังคมไปโรงพักได้โดยละม่อม ประจักษ์พยานบุคคลที่เห็นจากการฉุดคร่าอนาจารนี่ก็มีเพียบ หนึ่งในจำนวนนั้น เป็นทนายหัวหมอสาบานว่าจะเอาเรื่องนายสุวิทย์ให้ ถึงขั้นถึงโรงถึงศาล รวมทั้งลงข่าวประจานตามหน้าหนังสือพิมพ์ไม่เสียผู้เสียคนไปเลย วีรกรรมในคืนนั้นลุงหมึกขาเป๋ได้รับการแซ่ซ้องสรรเสริญจากชาวบ้านหัวถนนยันซ้ายถนน ลำพังสู้กับหนุ่มฉกรรจ์ในสภาพขาพิการนี่แกก็แย่แล้ว แต่ไอ้หมอนั่นยังมีปืนพกสั้นจุดสามแปดเป็นเครื่องทุ่นแรง แกน่ะเสียเปรียบชนิดสู้กันไม่ได้เลยน่าจะเป็นฝ่ายถูกยิงตายซะด้วยซ้ำ การเอาไม้ค้ำยันไปสู้กับปืนนี่ถือเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ฝ่ายลุงหมึกก็ออกตัวทำนองว่าอันนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าครับ นายวิทย์เขามัวแต่ก้มหน้าก้มตาล้วงปืน ฉันก็เลยฉวยโอกาสเล่นงานซะก่อนไม่ใช่ความเก่งกล้าอะไรหรอก นับจากคืนเกิดเหตุเป็นต้นมาลุงหมึกก็มีคุณค่าในสายตาของชมรมคนรักเหล้าโรงยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนดีมีคุณธรรมสูงอย่างแกไม่น่าจะประสบเคราะห์ถึงขั้นขาพิการเลย มีแต่ลุงหมึกคนเดียวเท่านั้นที่ยอมรับกับสัจธรรมความจริง ความทุพพลภาพที่เกิดขึ้นมันสมเหตุสมผลแล้วไม่มีอะไรจะตัดพ้อต่อว่าชะตากรรม เบื้องหลังชีวิตในยุคสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองของลุงหมึกก็มีอยู่ว่า ย้อนอดีตไปเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนตอนนั้นแกอยู่ในวัยสามสิบเศษๆยังผาดโผนอยู่บนถนนคนสู้คนเก่งทุกเรื่องที่ต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน การดวลมีดกับนายก้านเกิดขึ้นตอนสงครามโลกปิดฉากลงเพียงสองปี วิทยายุทธยังไม่สมบูรณ์ถึงขีดสุดก็เลยงัดเอามาเป็นเรื่องตลกขำขันในวงเล่าส่วนเมื่อยี่สิบปีก่อนนั้นแกครบเครื่องทุกกระบวนยุทธจนกระทั่งมีผู้ทรงอิทธิพลมืด ว่าจ้างไปคุมขบวนค้าของเถื่อน คุมบ่อนเถื่อนคุมสำนักนางโลมซึ่งอยู่ในแวดวงของผู้ยิ่งใหญ่คนนั้น ลุงหมึกก็ทำหน้าที่สมกับความไว้วางใจในฐานะผู้ตรวจการแกก็ตระเวนไปดูแลความเรียบร้อยในที่ต่างๆแหล่งละวันสองวัน ตัวอย่างเช่นสำนักนางโลมซึ่งเปิดบริการในเมืองหลวง โดนนักเลงโตเบ่งขึ้นห้องฟรีๆมันมาคนเดียวยังพอว่ายกมาเป็นขโยงเกือบสิบชีวิต ไม่เห็นนักเลงคุมซ่องอยู่ในสายตาถ้าอย่างเงี้ยแกจะเป็นกองหน้ากล้าตายตรงเข้าตะลุมบอลกับศัตรูจากเบาไปหาหนัก ถ้าศัตรูมือเปล่าก็ลุยกันด้วยอาวุธประจำกายคือหมัดเท้าเข่าศอก แต่ถ้าบังอาจใช้เครื่องทุ่นแรงเช่นมีดหรือปืนก็จะได้รับการตอบโต้อย่างสมน้ำสมเนื้อ แต่ว่าไม่จัดหนักถึงตายเอาแค่พิกลพิการให้หลาบจำไปจนวันตาย หรือว่าตอนที่คุมบ่อนเถื่อนมีเซียนพนันมาเหนือเมฆ ใช้กลโกงแบบเซียนโค่นเซียนฟันเงินบ่อนเป็นแสนๆอันนี้แกจะตามไปคุยดีๆก่อน ถ้าแบะท่านักเลงถึงจะเล่นงานให้อยู่หมัดให้นอนหยอดน้ำข้าวต้มเป็นเดือนๆกว่าจะลุกจากเตียงคนป่วยได้ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ต้องเป็นหัวหน้าหน่วยคุ้มกันคาราวานสินค้าเถื่อนจากเมืองเหนือ แล้วกระจายไปยังภูมิภาคต่างๆ ถ้าจับไตได้ว่าใครเป็นสายให้ตำรวจนี่มีโทษสถานเดียวคือยิงทิ้ง แต่ถ้ายอมสารภาพให้ปากคำเป็นประโยชน์ก็จะลดโทษเหลือสถานเบาคือเอาท่อนปอนทุบนิ้วโป้งให้บี้แบนส่งสารลับให้ใครไม่ได้อีกเพราะจับปากกาหรือว่าดินสอไม่ถนัดแล้ว คุณธรรมอย่างเดียวที่แกยึดถือเคร่งครัดได้แก่ไม่รังแกเด็กผู้หญิงคนแก่แล้วก็คนหมดทางสู้ ศัตรูจะได้รับโอกาสให้ปะทะกันอย่างยุติธรรมเสมอ ประมาณว่าเป็นนักเลงจริงในดงทรชนแต่ผลงานผิดกฎหมายก็เป็นเหตุให้มีศัตรูมืดทั่วทุกสารทิศ ต้องระวังตัวแจทั้งยามหลับยามตื่น หาความสุขอย่างแท้จริงไม่ได้สักวันเดียว เจอตำรวจยังพอว่าก่อนจะเข้าบุกเข้าจับกุมจะร้องตะโกนทำนองยอมให้จับโดยดี ว่าขณะเนี้ยตำรวจล้อมไม่หมดแล้วอย่าคิดหนีหรือว่าคิดสู้เป็นอันขาด แต่ถ้าเจอภัยมืดจากทรชนคนชั่ว ก็จะมีเพียงสัญชาตญาณเสือร้ายที่ผ่านการเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาอย่างโชคโชนเท่านั้น ถึงจะสามารถจับรังสีอำมหิตที่แผ่ซ่านจากผู้คิดร้ายได้ นักฆ่าที่รับใบสั่งมาให้เก็บแกเนี่ยก่อนลงมือจู่โจมจะต้องปลุกเร้าความโหดเหี้ยมอย่างเต็มที่ เนื่องจากแกเป็นเสือสมิงเขี้ยวเล็บแหลมคมทำผิดแผนเพียงนิดหน่อยก็มีสิทธิ์ถูกตะปบกัดไม่เหลือเศษเหลือซาก ความโหดเหี้ยมที่ถูกปลุกเร้าเต็มที่นั่นแหละ กระทบจิตเหยื่อสังหาร ทำให้เกิดอาการขนลุกเกลียวโดยไม่มีเหตุผลหรือว่าเกิดอาการใจเต้นระทึกทั้งที่ไม่ได้ตกใจ คือพูดโดยสรุปว่าการใช้ชีวิตในยุคสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองเหมือนเดินอยู่บนคมหอกคมดาบ แม้แต่สมุนคู่ใจก็อาจจะแปรพักเป็นศัตรูได้ทุกเมื่อ ลุงหมึกก็เลยเปรียบประหนึ่งขึ้นขี่หลังเสือคือขึ้นง่ายแล้วลงยากเพราะเสือมันจ้องจะตะปบหัวแกอยู่ทุกขณะจิต สิ่งเดียวที่ทำให้แกยังอุ่นใจได้ก็คือการรักษาสัจจะวาจาอย่างเคร่งครัด นอกจากไม่พูดโป้ปดแล้วยังงดเว้นการพูดส่อเสียดยุแยงตะแคงรั่วพูดจาว่าร้ายหรือว่าพูดหยาบคายด่าพ่อล่อแม่คนอื่น อันนี้จะทำให้เกิดตบะเดชะปลุกเสกความอยู่ยงคงกระพันให้แก่ตัวเอง และแล้ววันหนึ่งสิ่งที่แกสังหรณ์ก็เป็นความจริง ลุงหมึกถูกวางยาในวงเหล้าด้วยน้ำมือสามคนสนิทที่แกไว้วางใจ กว่าจะฟื้นคืนสติก็พบว่าตัวเองตกอยู่กลางป่าบนยอดเขาแห่งหนึ่งในสภาพเสือสิ้นลาย ถูกมัดติดกับต้นไม้ สามคนสนิทนั่นกำลังตัดฟืนก่อกองไฟ ใกล้ๆกันก็มียางรถหลายเส้นวางสงบนิ่งอยู่ ก็แน่ละมันจับแกมานั่งยางเผาสดทั้งเป็นอย่างหฤโหดยิ่งกว่าสัตว์ป่า ทั้งที่ลุงหมึกให้ความอุปถัมภ์มันแต่ละคนเหมือนกับน้องร่วมสายโลหิต ข้าเสียทีเองแล้ว ก่อนตายขอถามคำเดียว ว่ามีเหตุผลอะไรทำให้เองหักหลังข้าวะ ได้ เพื่อให้พี่หมึกตายตาหลับนะฉันจะบอกความจริงให้ฟัง พี่รู้ความลับของนายใหญ่มากเกินไป ถ้าแปรพักไปเข้ากับทางการเมื่อไหร่นายใหญ่จะเดือดร้อนขนาดหนัก ที่จริงถ้าพี่ไม่แบะท่าเป็นนักเลงคุณธรรม ปล่อยศัตรูที่ยอมสารภาพผิดไปหลายหนไอ้ใบสั่งเก็บก็คงไม่ตกถึงมือพวกฉันหรอก ฉันยังรักที่จะเดินบนถนนสายชั่วแล้วมีเงินทองให้จับจ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายส่วนไอ้เรื่องน้ำใจของพี่ที่มีต่อเราเนี่ยคงจะต้องไปชดเชยกันชาติหน้าก็แล้วกัน ฉวยโอกาสที่นายศักดิ์จ่าฝูงของสามคนสนิท อธิบายขยายความ ประมาณครึ่งนาทีช่วงนั้นลุงหมึกก็สามารถสงบจิตโอมอ่านอาคมว่าโดยการสะเดาะโซ่ตรวน ทำให้เชือกที่ใช้มัดมือไพล่หลังนี่ถลายลื่นหลุดไปเองได้อย่างลึกลับ ผู้ที่ทำเช่นนี้ได้จะต้องมีสัจจวาจา แต่ความตายยังรออยู่แค่ปลายจมูกสามอดีตคนสนิทมีอาวุธสงครามครบมือลุงหมึกไม่มีเวลาปลุกเสกตัวเองให้หนังเหนียว ต้องใช้นาทีทองให้เป็นประโยชน์สูงสุด ทางลงจากยอดเขาก็มีพวกมันกีดขวางอยู่อีกทางหนึ่งก็เป็นหุบเหวลึกลิ่วจะมองไม่เห็นก้น แกตัดสินใจวิ่งสุดฝีเท้าไปยังหน้าผาสูงห่างจากจุดที่พวกมันตั้งใจจะจับแกนั่งยางประมาณสักสี่เมตร เฮ้ยหมึกรอดไปได้ไงวะเฮ้ยยิงเสียงเปรี้ยงเปรี้ยงกำมันนาจากปืนสามกระบอก เป็นปืนยิงเร็วแบบ เอ็ม สิบหก ที่ดังถี่รัวยังกับประทัดแตกแต่ว่าลุงหมึกแกวิ่งสลับฟันปลา รถเลี้ยวเคี้ยวคดอยู่ในวงไม้กระสุนแต่ละนัดก็พุ่งเฉียดร่างไปอย่างน่าหวาดเสียวส่วนใหญ่ก็ฝังแน่นอยู่กับต้นไม้เปิดโอกาสให้ฝ่ายหนีหนีไปถึงหน้าผาในไม่กี่อึดใจ ในหุบเหวอันลึกลิ่วเป็นผืนป่า ต่ำกว่าหน้าผาเป็นร้อยเมตรแต่เป็นทางรอดเดียวที่เหลืออยู่ ลุงหมึกก็กัดฟันพุ่งเหลาลงเหวอย่างไม่ลังเล เลือกดิ่งพระสุธาชนิดเฉียดหน้าผาเพราะว่ามันมีต้นไม้งอกจากโขดหิน อาศัยความว่องไวแบบจอมยุทธเคยฝึกฝนตัวเองจนปราดเปรียวถีบซ้ายป่ายขวาไปตามแมกไม้ชะลอความเร็วให้ลดลงบ้างและก่อนที่สติจะดับวูบไปลุงหมึกก็รู้สึกคล้ายๆถูกอะไรบางอย่างช่วยชะลอการดิ่งพระสุธาลงสู่ก้นเหวไปกว่าครึ่ง ขาข้างซ้ายกระแทกเข้ากับของแข็งชนิดหนึ่งอย่างจัง จนได้ยินเสียงกระดูกหน้าแข้งหักสะบั้น ความเจ็บปลาบก็พุ่งขึ้นจับหัวใจ เหลือที่ท่าทรหดจะรับได้ไหวแกก็สิ้นสติสมปฤดีไปเดี๋ยวนั้นเลย ท่ามกลางภวังค์แห่งความหมดสติในจะยาวนานกี่กับกี่กัน ก็สุดเดาลุงหมึกก็ฟื้นลืมตาตื่น พบตัวเองอยู่ในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง ที่รู้ว่าเป็นสำนักสงฆ์ก็เพราะยังไม่มีโบสถ์วิหารศาลาการประเรียน มีเพียงเสนาสนะเช่นกุฏิศาลาเล็กๆปลูกสร้างด้วยไม้ฝีมือหยาบๆแบบชาวบ้าน มีภิกษุจำพรรษาอยู่แค่สองสามรูปบ้างก็เดินจงกรมบ้างก็นั่งทำสมาธิอยู่บนกุฏิบ้างก็ปัดกวาดลานสำนักให้โล่งเตียน ทราบต่อมาในภายหลังว่า หลวงพ่อเจ้าสำนักช่วยลุงหมึกมาจากป่าใหญ่ก้นเหวเยียวยาอาการบาดเจ็บอันหนักหนาสาหัสด้วยโอสถสมุนไพรแล้วก็เสกเป่าด้วยพุทธาคมประสานกระดูกซึ่งว่าโดยการปรับธาตุแต่งขันซึ่งเป็นศาสตร์อันลี้ลับมหัศจรรย์เหลือวิสัยที่แกจะเข้าใจได้ หลวงพ่อเมตตาไขปริศนาให้ลุงหมึกได้เข้าใจถึงการมีชีวิตใหม่ของแกราวปาฏิหาริย์ โยม โยมสร้างกรรมชนิดปาณาติบาตไว้หนักหนาพอแรง ที่จริงหมดสิทธิ์จะอยู่ดูโลกไปแล้ว แต่ว่ากรรมดีที่เคยละเว้นโทษตายให้แก่ศัตรูจำนวนมากหลายคน ทั้งที่หากเป็นคนอื่นอยู่ในฐานะเช่นโยม เหล่าศัตรูมีร้อยชีวิตก็ต้องดับสูญทั้งร้อยชีวิต กรรมอันประเสริฐเนี้ยแรงกล้ามหาศาล ศิษย์ของหลวงพ่อนี่เป็นผู้มีจิตตานุภาพสูงกำลังจะไปเดินจงกรมอยู่บริเวณนั้นพอดี ก็เลยอธิษฐานจิตให้วัตถุธาตุอันแข็งแกร่งนี่อ่อนนิ่มเหมือนแพรไหม แต่ก็ยังช้าไปหน่อยบางส่วนของพญาไม้ที่โยมหล่นลงมากระแทกเนี่ย ยังมีความกระด้างหลงเหลืออยู่บ้างก็เกิดการปะทะกันจนกระดูกขาข้างซ้ายหัก มันหักเป็นหลายท่อนหลวงพ่อช่วยยังไงก็ประสานกันไม่สนิท โยมจะทุพพลภาพไปตลอดชีวิตด้วยแรงกรรมที่เหลืออยู่ วันไหนที่รอดตายไปจากที่แห่งนี้ควรจะเร่งสร้างแต่กุศลผลบุญให้มากเข้าไว้อย่าคิดอ่านรบราฆ่าฟันใครอีกเป็นอันขาดโทษทันในสัมปรายภพจะได้บรรเทาลงบ้าง นับจากฟื้นคืนสติ สามภิกษุนักปฏิบัติธรรมก็ผลัดกันเพ่งจิตประสานกระดูกให้เชื่อมติดกันได้หลายส่วน ยกเว้นตรงข้อเท้านี่ยังหักร่องแร่งเพราะว่าเป็นแรงบาปเวรสกัดกั้นไว้ อำนาจศักดิ์สิทธิ์ใดในสากลจักรวาลก็เหนือกว่าแรงกรรมที่กำลังตามสนองไม่ได้ ระหว่างพักรักษาตัวอยู่ในสำนักสงฆ์ที่กลางหุบเหวอันลี้ลับนี้ เป็นช่วงแห่งความรุ่งโรจน์ของพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ไม่มีนักเลงอันธพาล ยุคสองสี่เก้าเก้าหน้าไหนต่อต้านความยิ่งใหญ่ได้ต่างก็เดินพาเหรดเข้าเรือนจำลาดยาว โดยข้อหาประพฤติตนเป็นบุคคลอันธพาลแล้วถูกจำขังโดยไม่มีกำหนด สามคนสนิทของลุงหมึกก็พบจุดจบแบบวิสามัญด้วยน้ำมือตำรวจขั้นอัศวินแหวนเพชร ส่วนนายใหญ่ผู้เป็นเจ้าพ่อแห่งวงการยาเสพติดก็ถูกจอมพลสฤษดิ์ใช้มาตราสิบเจ็ดสั่งประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า ตกเป็นข่าวใหญ่ครึกโครมประจำปี ขบวนการของเถื่อนของเจ้าพ่อบ้างก็ถูกจับกุมคุมขังบ้างก็แตกกระฉานซ่านเซ็นไปจนหมดสิ้น สำหรับลุงหมึกเมื่อหายดีเป็นชายขาพิการแต่ก็ใช้ไม้ค้ำยันรักแร้พาตัวเองไปไหนมาไหนคล่องแคล่ว ก็อยู่ช่วยอุปถากหลวงพ่อผู้ชราภาพกระทั่งท่านละสังขารเสร็จแล้วก็กราบลาหลวงพ่อทั้งสองซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อใหญ่ คืนสู่การมีชีวิตใหม่อีกคำรบหนึ่งด้วยการหาเลี้ยงชีพ ด้วยการเขียนชีวประวัติอันโลดโผนในดงคนดุแต่ว่าแฝงธรรมะเตือนจิตสะกิดใจผู้อ่านให้หูตาสว่าง รักดีเกลียดชั่วตามควรแก่ความรู้ของแก บ้านแบ่งห้องให้เช่าซึ่งกล่าวถึงตอนต้นเรื่องเนี่ยก็คือสถานที่สปายะของลุงหมึก เพราะว่าเป็นแหล่งใหญ่ของคนหาเช้ากินค่ำแต่จริตนิสัยอันดีงามถือศีลสี่ข้อได้มั่นคงท้วมๆยกเว้นศีลข้อห้าคือสุราเมรัย ยังคงดื่มสังสรรค์กันเป็นการหย่อนใจคลายเครียดไม่เอะอะอึกทึกก้าวร้าวใครทั้งนั้น ครับ นี่ก็เป็นเรื่องจากชีวิตจริงของนักเลงดังยุคสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองอีกคนหนึ่งครับ